รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มทรธัญบุรีประกาศนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีแจ้งว่า โดยที่เป็นการสมควรให้มีการประกาศกำหนดนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อให้บุคลากร นักศึกษา นักเรียนในสังกัดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ในฐานะเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลและสาธารณชนรับทราบและเข้าใจถึงแนวทางการจัดการ และการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล รวมถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลที่ดำเนินการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้การบริหารราชการและการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย เป็นไปตามนโยบายและวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ เพื่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ และเพื่อคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบเจ็ด วงเล็บ สอง แห่งพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จึงประกาศนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนบท้ายประกาศ ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ณัฐพล ดีอุด ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน